ตอนนี้อยู่หน้าโรงแรมนะคะ กินอาหารอะไรเรียบร้อยและกำลังรอจะไปดำน้ำอีกรอบหนึ่งนะวันนี้
วันนี้จะไปถ่ายกับฉลามใช้โดรนค่ะ
แล้วก็ปลากระเบนด้วยค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เราสามคนไปว่ายน้ำกับฉลามแบบยิงโดรนมาแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ
หวาดเสียวแบบ คือว่า ไม่ปัญหาคือเวลาเรา float เองอ่ะ แล้วแบบตัวขามันจะ sink ลงไป ก็ต้องพยายามจะกระเดวขึ้นก็กลัวปลาฉลามจะกัดขา ก็พยายาม
แล้วก็ต้องยิ้มด้วย
ยิ้มตลอด เพราะว่าโดนอยู่บนนี้
สนุกดี
ฉลามก็จะผ่านไปแบบชนปึ้งปังปึ้งปังนี่เลย
โดนตัวเราเลยแล้วได้กลิ่นฉลามแรงมาก เดี๋ยวรอดูรูปกัน พอละกลับมาโรงแรมอีกครั้งค่ะ กระจกสวยมาก คุณแม่พักผ่อน
ดูท่าก่อนยาก็ท่า
<laughs> ถ่ายนิดเดียว วิวนี้คือแดดร้อนมาก เพราะว่าฟ้าใสสุดๆนะคะ ฉันได้ sunburn ไปแล้วจ้าที่หลัง ห้าม